สวัสดีครับนี้ตกปลาอีกแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ วันนี้เราจะได้ปลาเยอะหรือเปล่า ไปดูกันครับ
หันหน้าไปทางโน้น
สอนเขาสอนไว้ไง นั่นแหละ
นักรบสามวา
เดี๋ยวจัดไป action ฟึบ
โอ้โห ไกลมาก
โอ้โห
กลับไปเถอะนายก
เจ๋ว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  โอ้ยเฮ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 ้ย โอ้ยไม่ธรรมดาด้วยนั่น เดี๋ยวเรามาดูปลานะครับนี่พอดีตกแต่เช้าแล้วล่ะ แต่ <laughs> ลืมลงคลิปนะครับ ลืมถ่ายไว้ เรามาดูกัน ว่าอีได้ปลาไหลซ้ำใด นี่ ไม่เอ่ย ไม่เห็นแน่ๆเลย เนาะ นี่ครับ ว้าว ที่บางพระนะครับอ่างเก็บน้ำบางพระอันนี้ ปลาส่วนมากนะครับ เป็นปลานิลนะครับ ปลานิลเยอะมาก โอ้โอ้โอ้ยเห็นไหมโน่ เห็นไหมครับ กล้องไม่โฟกัส นี่นะครับ โอ้ อันนี้ได้หลายตัวแล้วประมาณ 10 กว่าตัวแล้ว ฝนก็เริ่มลงเม็ดครับ ปลาก็เริ่มกินดี ฝนลงเม็ดแล้ว ปึ๊บ อ๋อ ได้ไหมเอ่ย ทางนู้นของซุ้มนู้นก็ได้อยู่เหมือนกันนะครับ ไม่ได้นะครับได้แต่แห้ว ไม้นี้แห้วครับ ตกปลาได้แห้ว นี่ครับอาวุธ
กระจกไม่โยนเหรอ นี่ไง สีเหลืองมันเล่นนานแล้วล่ะ
ดุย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 
มันจะไปแล้ว
ไว้เดี๋ยวจะตีให้ 3,500เนี่ยนะ
เอ
3,500นะอันนี้
ดูครับเบ็ดจะได้ไหม เอา
มาจ้ะมาจ้ะ
มาแล้ว
หลอกต้อม
ไล่เลี้ยว เบ็ด กินครั้งแรกของวัน จะหมดวันอยู่แล้ว
หลังนะ
โอ้ยลอยน้ำมาเลย ตัวใหญ่สายใหญ่ โตขึ้นมาเลยแจ๋ว เอา เอาหลุดสร้อย
ลงไปทางนี้ลงไปทางนี้
ลบ
หัวหลุด โดนแน่ๆ
เรื่อยๆเรื่อยๆวันนี้ เป้าหมายก่อน4 โมง
ต้องรีบเป็นไม่ใช่นั้นเจ๊ใหญ่จะตามต่อ
ท่านประธาน
เดี๋ยวท่านประธาน
ประธานสโมสรไม่ได้เลย
<laughs> เดี๋ยวประธานสโมสรแบน
เดี๋ยวไม่มีคนปั้นเหยื่อครับประธานสโมสร ปั้นเหยื่อ
อ๋อสวยอ๋อ
จะมาปล่อยปลาข้าม
อันนี้
ตลิ่งไม่ได้นะ
ตกปลาสมือเปื่อยเลยครับคนนี้ เนี่ยเยี่ยม ไซส์4 ไซส์4 นิ้ว ไซส์ฝ่ามือ เดี๋ยวนี้ได้กินแล้วล่ะปลานิล
ไม้เดียวตีนะใคร
ฆ่ากันตายแล้ว อากาศ
คือว่าจังซี่
เดินหักต้นไอ้อะไรนะสโหนหวดเลยอ่ะ
โอ้ คน เยอะครับเยอะ
คนเยอะมากอะเยอะกว่ารัชโลธรอีก
เยอะ
โอ้เจ๋ง แอม
อ่างเก็บน้ำบางพระฝนตกเยอะมากครับโอ้โหลง ทุกหย่อมหญ้าเลยครับ เยอะกว่าเขื่อนรัชโลธรเมื่อวานนี้อีกนะครับ อ้าว อึ๊บ
ของข้า แย่งกันเลยนะครับ
โอ้ หมายนี้ไอ้นี้ แน่นอนเลยครับ
แน่นอนเลยครับเปื่อยแล้วครับ
ปลานิล
ถามคนปั้นเหยื่อด้วยค่ะ ความรู้สึกเป็นยังไงคะ
มืออาชีพมืออาชีพ
เปื่อยแล้วกูเนี่ย
โอ้ แห้วครับโอ้หลุดหลุด
แปกแปกแปก
หลุด
มิน
มิน
ของข้าเป็นไงล่ะขี้หวงดีนะ
หมดเลย
เอาไป ลูกนึงไปอีกลูกนึง
แล้วจวกมันเลย
ถามสิ ถามความรู้สึกสิ ได้หลายอยู่ ไป ได้เวลาเลิกกลับบ้านครับ
มือน่ะแล้วถอยมา
นี่ด้วยน้ำหนักรวม ทึบ โอเค โอ้นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้อง นี่ปลาครับมื้อนี้ ต้มปลานี่ ตำส้ม นี่ต้มปลาครับต้มปลา
เอาเลยเด้อต้มเป็ดอ่ะลวกปากเลย ออกร้อนเลยนี่
อันนี้ก็
บอล
มีลาบเป็ดครับมีฮอตลาบเป็ดครับ
เอาจิตต้มบะหมี่คอยตัว
โอ้ ย
เดี๋ยวให้ไปปูให้ก่อน
นี่ครับ
ยังอย่าง
ฝีมือครับเมื่อวานนี้กับบวกกับวันนี้นะครับแต่นี้ต้มปลานิลนะครับ
ขอตีหน่อยตี
ใส่ใบบักขามนะครับ โอ้นี่ผักเลย
ตีนเล็กตีนใหญ่
ผักบังเง็ด
เออ บักกอกครับบักกอก
ลูกเพชรลูกโดดเด้อลูกเพชรมีบ่ลูกโดด บ่มี
ยกต้มไป
เอาลูกโดดมา
เออนี่ไงส้ม พ่อน
เอาเลยเอาเลย
ขอน้ำหน่อยดิ
ม่วนครับวันนี้
ว่าเอาแต่ตีนเนาะ
ม่วนคัก
ว่าเอาแต่ตีน พอแล้วตีนไม่เอาแล้วเอาน้ำ
แดดแรงครับวันนี้ หน้าแดงหน้าดำไปหมดแล้ว
35 ดีกรี
<laughs> แดด30 ดีกรี นะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับผม
เต็มถ้วยเลยว่ะ